ความในใจของแอนโทนีถึง เด เคอา และเมสัน เมาท์ แอนโทนีปีกตัวเก่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงการจากไปของดาบิด เด เคอา และอนาคตของทีมหลังจากที่ได้แข้งใหม่อย่างเมสัน เมาท์เข้ามาสู่ทีมโดยแอนโทนีถูกนักข่าวสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษยื่นไมค์ใส่หน้าในช่วงที่เจ้าตัวเดินทางมาดูการแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกหรือฟอร์มูลาวันที่ซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษในค่ำคืนนี้ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เล่นร่วมกับดาบิด เด เคอา และขอให้โชคดีในเส้นทางต่อไป นอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าการมาของเมสัน เมาท์เป้าหมายของทีม คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่ที่ที่เคยอยู่นั่น ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ อันดับแรกเป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับดาบิด เด เคอา และความสำเร็จของเขาจะเป็นตำนานผมหวังว่าคุณจะไปให้สุดในเส้นทางนี้ ซีซั่นใหม่แล้วเราต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่จุดสูงสุดของลีกนั่น ก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีก